เข้าไปหมดเลย
<laughs> น่าจะเป็นตัวถนัด
มาจริงเลย
แต่เกมนี้ไม่ค่อยดีอ่ะบางทีก็ทิ้งตัวบางตัวไปเลยไม่อัปเดตไม่อัพไม่บัฟ
แวนสองฝั่งเลย
มันให้
เอาฟอร์เรนตาย
พอ พอมี meta อยู่ไม่กี่ตัวมันก็เล่นเกมแต่เดิมๆกัน
เอาฟอร์เรนตาย
<laughs> เดี๋ยวรอบถ้าเข้ารอบชิงได้ต้องเจอแบนพิกแล้วจะไปไม่รอดเอา
ไอ้คัดที่เขาแข่งกันอยู่ชั่วโมง
ยากอะพี่
เล่นทีมเนี่ยเนาะ
อืม
แต่ทีมคือถ้ามันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันยาก
ยากยาก
นะ
ยาก
นะครับดูด้วยเป็นรายเป็นดูรายบุคคลด้วย ดูทีมด้วยเวลาคัดอ่ะ
บางคนเล่นดีแต่ใจร้อนเนี่ย
เออก็ไม่ได้
ดูจากจังหวะเล่นดีไม่ได้ เข้า
เนาะเดี๋ยวเราเปิดเปิดคัดทั้งโรงเรียน
แล้วทีนี้
ทั้งสี่ห้าคนเอามานั่งคัดนั่งดูแล้วคัดเป็นรายรายทีมรายตัว
แล้วปัญหาคือสมาชิกชมรมล่ะ สมาชิกชมรม
ก็ต้องเปิดโอกาสให้เขามาด้วยไง
เพราะว่าบอกพวกเขาไปแล้วว่าต้องขึ้น commander
ใช่ใช่
นะต้องต้องคัดทั้งโรงเรียนว่าขึ้น commander
อันนี้ดูอันนี้ขนาดมันไม่อยู่ในชมรมยังขนาดเท่านี้เลย
อ้าวอ้าว <laughs>
ไม่เหวี่ยงนิดหน่อย เพื่ออะไรอ่าค้างอันนี้
ค้างไปแล้ว
Wi-Fi อ่ะ
ไป
ใช่ครับ สวนสวน
ไม่อยู่ นี่
หายายช่วงนี้ลงไปไหนบ่อย
โอ้
มันบังขึ้นมา
ค้าง
ดาบไฟฟ้า
อ๋อ เออผมเล่นเขาเปลี่ยน
ของเราของเขาของเด็ก ของเราของเด็ก
เน็ตไม่เป็นของเราเพราะผมใช้เน็ต Wi-Fi โรงเรียน
อ๋อ
คือพอได้สายฟ้าปรับใหม่นี่แปลว่าใครที่เน้นตีเร็วซึ่งเป็นไฮเดตก็เลยได้ได้บัฟไปในตัว
อยู่ใกล้กันมันโดนไปด้วยอ่ะ
อืม เอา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 เริ่มแล้วเริ่มแล้วหนีหนีหนี มาลงที่นี่แทนโอ้ยโอ้ยยังดีโตโร่เพ่นออกไปได้ แต่กับบอ อ่า
หนีไม่พ้น
อ่าได้ object กันไปอย่างละหนึ่งนะครับ
เออ
เปิด ulti แล้ว
โอ้ย
จังหวะสวยโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย อีกกี้มาตลบหลังได้
ยังอยู่นะ
สวยเลย
อืม
มาช่วงจังหวะพอดี
อ่าโอ้โหโอ้โห คอมโบนี้แต่ว่าลึกไปไหม โตโร่ยังรอด มาหลอดเฮ้ยมาหลอด อ่าเสียดาย
ไม่เข้า
อย่าบอกนะ
เราของเรา ไม่ใช่ของเด็ก
อ๋อของเราของเราเพราะว่าเป็นที่ Wi-Fi โรงเรียนครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ให้เตะได้ไปแต่ว่า
ไอ
อ้าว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 โอ้ย
เดียว
ใช่ใช่ ถ่ายไหม กับกัน
เหลือเนี่ย
ครึ่งหลอด แต่ปัญหาคือมาแล้ว ดักทางนี้
เรียบร้อย
โอ้ย ประสานงานได้ดีมาก เอาบีจันมาขนมาล็อกมาโดดช็อก
ได้ ได้ป้อม
แต่กลับกันก็ทิ้งด้านบนให้กับชาร์ลอตแลกกันไป
มาแล้วมาแล้ว
ตรงกลางอ่าตรงกลางไม่มีเรื่องเคลียร์กันหมด ชาร์ลอตได้ buff ดูดเลือดมายืนเลนแข็งขึ้นเยอะ
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
ยังครับฝั่งไหนสีฟ้า
สีฟ้า
สีแดง
แดงว่ะ
ทั้งคิวและการเงินก็สูสีนะครับ ป้อม
เฮ้ยมาแล้ว
อ่าสูสีเท่ากันก็ได้คนละหนึ่งป้อม
ไปไหนนะ
อ้าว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  ลงซะก่อน
อายาหลุดด้วย นี่มองไป
โอ้ยมาล็อกมาล็อกโอ้ยโอ้ย solo queue
คนข้าง
สมกับที่ buff ดูดเลือดมา
มันคนละอย่างกับเส้นแรกไง มันคนละอย่างกับเส้นแรกไง
เกมเกมแรกอะเกมแรก
มันแรกสีสีส้มชนะหนึ่งศูนย์
อันนี้เกมแรกของคู่ที่สองคู่มปลายนะครับ
ชนะหนึ่งศูนย์
อันนี้เส้นสอง
เซตสองแปลว่าถ้าเกมนี้สีฟ้าแพ้คือจบ
อันนี้มันไปต่ออยู่
อันนี้พวกผมมอต้น
อ่า
มอต้น
เดี๋ยววันไหนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
เออ
จริงๆต้องแข่งวันนี้แต่ว่า เขาคนไม่ครบ
อันนี้สีเหลืองกับสีส้ม สีม่วงกับสีเขียว
เสียรถฟรีเลย
สีฟ้ากับสีส้มอะคนไม่ครบ
ไหนวันศุกร์ต่อ ยังไม่มีเลย
เดี๋ยวผมรอประกาศอีกทีครับว่าสีฟ้าแข่ง ผมรู้ว่าใครชนะดูจากกราฟ
นี่สีฟ้านี่สี
ฝั่งนู้นมีอย่าง
เอ่อ
อย่างนี้เซตสองเลย
ฟ้าสระหลวงเหรอ
ใช่ครับ
ร้อยร้อย
ฟ้าสระลงเลย
ส้มสองแคล เมื่อกี้สองแคลชนะ
หายานี่ช็อตกระจาย
ใช่ ถึงต้องแบน
สีฟ้าแพ้ก็จบแล้ว
ตัวโลกก็ยืนไม่อยู่
แตก
สอง
ร้อย เขาเล่นแย่งมาดาแล้ว
โอ้ย <laughs> โดดไปแล้วใช่ไหม เจอช็อกกับ คอมโบของพี่จัน
คอมโบอะไรเนี่ย เว้ย สกอร์ไม่แข่งนะตึงจัด เก่งกันเลย
เหยื่อรายต่อไปมาอย่าง
เรียบร้อยโลลาก่อน
เฮ้ย ตามตาม
โอ้เงียบแล้วโยกแล้ว
โคตรดุเลยอ่ะ
เอาคอมโบมาประสานกันได้ดี
เออ เล่นแบบ
อันนี้โดนหนักขนาดนี้ นาตายาก็ไม่ไหวเอ้ย อะไรนะชาลอตก็ดูดเลือดไม่ทัน
แจ้งป่า
โตโร่มากันป้อมเหรอ โดดหมดแล้วด้วย อ้าว
จะดีอะดี นี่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  จะไปต่อตอนนี้เริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
รู้ว่าห้องเก่ง
<laughs>
อันนี้ตัวอะไร
<laughs>
แวน
โตโร่โดดไม่รับขึ้นเลย โอ้ย โดนช็อต ไม่เราบอกครับ หมดแล้ว
ยอด สองศูนย์เนี่ย สองศูนย์
โอ้โห
เจ็ดสองศูนย์
อายาพี่ วันนะ อายาเป็นฝ่ายเรามานะ
อาจารย์ดูดราฟได้ไหมอ่ะ
ฮะ
มีดราฟให้ดูไหมผมอยากดูดราฟอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะไรคือดับ
การเลือกตำแหน่งการเลือกตัว
ก็นี่ไง
ไม่แบนตัวอาจารย์
อ๋อ รอบแรกยังไม่มีแบน
อ๋อคือไม่เห็นดราฟ
บอกแล้ว
ไม่เห็นดราฟฝั่งตรงข้าม จริงไหมเนี่ยอาจารย์
หมดไม่แบนไง
เล่นอะไรดีนะก็ร้องอะไรเงี้ย
นี่แหละ
เออกดดูโปรไฟล์ไม่ได้ ดูโปรไฟล์ไม่ดี